เฮ้ย
โอ้ยนั่นผอนี่
เมื่อเช้านี้เธอเห็นครูไม่ใช่เหรอจ๊ะ ใช้ลิปสติกแบบนี้เลยอะค่ะ
อองตองแน่ใจนะ
ควรจะเอาตังค์ไปจ่ายค่าเทอมดีกว่า บ้านจน
เออ
ไม่อยากคุยกับคน toxic ตัวเองบ้านรวยมากคนอื่นแบบเนี้ยมันใช่ปะ
ก็ไม่อยากคบกับคนแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละ
ตัดพี่ตัดน้องกันไปเลย
อยู่ไหนเนี่ย
อิงติงเจอไหม
ไม่เห็นจะเจอเลยพี่ตองโกหกปะเนี่ย
พี่จะโกหกอิงติงทำไม ก็วันนั้นพี่เห็นยาย่าใช้ลิปสติกจริงๆอะ
เออเนี่ยแล้วถ้าพี่ยาย่าเห็นนะจะทำยังไงเดี๋ยวติงอ่ะก็โดนครูว่าอีกอ่ะ
อิงติง เรากำลังช่วยครูยุอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องครูยุเขาก็ต้องปกป้องเราสิ
แต่ครูในโรงเรียนก็ไม่ได้มีคนเดียวนะคิดดีๆสิเดี๋ยวติงก็โดนหักคะแนนอีกอ่ะและติงก็โดนคนเดียวด้วย
เออขอโทษละกัน มาเดี๋ยวช่วยเก็บ ครูยูคะครูยูคะ
มีอะไรอองตอง
ครูยูคะหนูเห็นยาย่าค่ะใช้ลิปสติกแบบนี้เลยอะค่ะแบบที่เจอในรถครูยูอะค่ะ
อองตองแน่ใจนะว่าเป็นแท่งนี้
แน่ใจสิคะเพราะว่าหนูเห็นเป็นแบบนี้เลยค่ะครูยู
แต่ครูคิดว่า คนที่มีความสัมพันธ์กับแฟนครูอะ ไม่น่าจะใช่ยาย่านะ เป็นไปไม่ได้อะ
ครูยูคะแต่ว่าหนูว่ายาย่าก็น่าสงสัยเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนแรกยาย่าจะไปช่วยครูยูแต่อยู่ดีๆยาย่าก็เปลี่ยนใจอะค่ะ
ครูว่ายาย่าเขาน่าจะมีเหตุผลของเขานั่นแหละ ไม่น่าจะใช่ยาย่าอองตอง
แล้วครูยูคิดว่าเป็นใครอะคะ
ครูคิดว่าน่าจะเป็นผอ.มากกว่า
ทำไมอะคะ
ก็ครูเห็นผอ.ใช้ลิปสติกแท่งเดียวกันแบบนี้เลยเห็นกับตาเลย ครูว่าสามีครูอ่ะ คงไม่ไปคิดคบเด็กนักเรียนหรอก ครูว่าผอ.มากกว่านั่นแหละอองตองต้องช่วยครูนะ
ค่ะหนูจะช่วยครูยูค่ะ
ช่วยตามหาความจริงให้ครูด้วยนะ แต่ครูก็คิดว่าน่าจะ เก็บเคสของยาย่า เอาไว้พิจารณาอีกทีหนึ่ง ยังไงอองตองช่วยเป็นหูเป็นตาให้ครูเรื่องยาย่าด้วยก็แล้วกัน ส่วนครูอ่ะจะเป็นหูเป็นตาในเรื่องของผอ.อีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะ
ไปเรียนได้แล้วปะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยติงผอ.
โอ้ยนั่นผอนี่
แต่ว่ารถคันนั้นเหมือนรถแฟนครูยูเลยนะ
จริงเหมือนมากเหมือนเป๊ะเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยติดทะเบียน
ไม่ทัน
โอ้ยเสียดายอะทำไงอะอิงติง
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเขาไปแล้วว่ะ
โอ้โห ช่างมันเถอะอย่างน้อยเราดูทะเบียนไม่ทันแต่เราก็เห็นนะว่าผอ.อะลงรถที่แบบคล้ายรถแฟนครูยูอะ
อืม
ไปค่ะเข้าโรงเรียนก็ได้
นี่
สวัสดีค่ะ
อองตองอิงติง เมื่อเช้านี้เธอเห็นครูไม่ใช่เหรอจ๊ะ แล้วทำไมถึงไม่ทักครูล่ะ
ไม่เห็นนะคะ หนูอาจจะไม่ได้สังเกตเองมากกว่าค่ะผอ.
งั้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคราวหน้าเจอครูแล้วอ่ะ ก็ทักได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวไว้รอบหน้าหนูจะสังเกตให้มากกว่านี้นะคะ อาจจะเจอกันจริงๆก็ได้ค่ะ แต่หนูน่าจะมัวแต่คุยกับอิงติงอะค่ะขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อากาศอบอ้าวมากอะจริงๆ
อุ้ย กระติกน้ำพี่ยาย่าสวยมากเลยอะซื้อมากี่บาทเนี่ย
เออ ก็ไม่แพงนะ พอดีมีคนใจดีซื้อให้อ่ะ
อิงติงแต่อันเนี้ยมัน rare item เลยนะ พี่ว่าก็ต้องแพงอยู่แล้วแหละ
แล้วพี่ยาย่าจ่ายค่าเทอมหรือยังเนี่ย
แม่พี่น่าจะยังไม่ได้จ่ายอ่ะ แต่เดี๋ยวก็มีคนใจดีจ่ายให้แหละ อุ้ยตอง ซื้อมาตอนไหนอ่ะ ขอซื้อดอกได้ปะ
อะไรยาย่าเขาเพิ่งซื้อมาเองนะจะให้เขาขายต่อยาย่าแล้วเหรอ แล้วอีกอย่างนะยาย่าถึงเขาขายให้ยาย่ายาย่าก็ไม่ควรเอาตังค์มาซื้อต่อเขาปะควรจะเอาตังค์อะที่มาซื้อเนี้ยไปจ่ายค่าเทอมดีกว่า
นี่ถึงตัวเองจะบ้านรวยมากอะแต่มันโกงคนอื่นแบบเนี้ยมันใช่ปะ
อะไรยังไม่ได้พูดเลยนะว่าบ้านตัวเองรวย คิดไปเองปะหรือว่าที่พูดออกมามันจี้ใจดำก็เลยรับไม่ได้ว่าตัวเองบ้านจน
เออ มันจี้ใจดำแล้วมันจะทำไม แต่ก็ไม่ควรมากดคนอื่นแบบนี้ปะ
ยังไม่ได้กดเลยก็พูดเรื่องจริงทั้งนั้นน่ะ รับไม่ได้เหรอ
อันนี้เขาไม่เรียกหวังดี อันนี้เขาเรียกกดคนอื่น
ตลก ถ้าไม่อย่างนี้นะก็ตัดเพื่อนกันไปเลยดีกว่า ไม่อยากคุยกับคน toxic แบบนี้ว่ะ
เออ ก็ไม่อยากคบกับคนแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละ
อิงติง รอบหน้านะ ให้อิงติงคุยกับยาย่าอีกนะ ตัดพี่ตัดน้องกันไปเลย
อะไรเนี่ยเพิ่งจะคืนดีกันเองทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
เอา ก็เมื่อกี้ยังพูดได้อยู่เลย พี่ย่า อิงติง จะไปคุยทำไมฮะ พี่บอกแล้วไม่ใช่เหรอ อยากตัดพี่ตัดน้องหรือไง
เอาก็ลืมอ่ะ
ก็ลืมอ่ะ แล้วแต่เหอะ
เป็นไงเป็นไง
โอ้ยอิงติงระวังระวังเฮ้ยแต่มันส่องกระจกได้แหละ นี่
เฮ้ยพี่อองตองชวนพี่ยาย่ามานั่งด้วยไหม
อะไรอิงติงก็บอกแล้วไงว่าตัดเพื่อนไปแล้ว เนี่ยลิงติงตัดพี่น้องกับพี่อีก พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามคุยกับยาย่า
อ้าวยาย่าเลิกเรียนแล้วทำไมไม่กลับบ้านจ๊ะมีอะไรหรือเปล่ามาหาครูที่บ้านพักครูเนี่ย
อ๋อผอคะหนูเอามาให้ค่ะ
อะไรเนี่ย
หนูคิดว่ามันเหมาะกับผอดีค่ะลองเปิดดูค่ะ
โอ้โหนี่มันลิปสติกนี่มันท่าทางจะแพงมากเลยนะ
ค่ะหนูตั้งใจเอามาให้ผอเลยค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะยาย่า
ค่ะนั้น มันเริ่มเย็นแล้วหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะผอ
หรือว่า ยาย่าจะเป็น เมียน้อยของสามีครูยุ จะกลัวทำไมถ้าเกิดว่าอย่าอิงติงหรือว่า
โอ๊ยไม่เห็นจะมีเลยพี่ตองโกหกหรือเปล่าเนี่ยแล้วถ้าติงอ่ะ เอาใหม่หนึ่งสองสาม
จริงเหมือนมากเลยอ่ะ
โห รอบหน้า ไม่มีโอ๊ยรอบไม่มีรอบหน้าลืมขอโทษ
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ได้กิน
Do you love me? Do you hate me?
ไม่ตายละ
ย่าเห็นไมค์ไหมคะ
ตรงนี้